อย่างนี้บอก
นี้นะคะเราจะมาเก็บหน่อไม้ฝรั่งนะคะ
จ้ะ เอายาวๆแบบนี้จ้ะแต่สั้นถ้าสั้นก็ดีบ่เอามืออื่นพอดี
โอเค
ดูนะคะ
อ๋อมันมีดอกด้วย
อุ้ย
นี่ค่ะหน่อไม้ฝรั่ง
ทำไมฉันดึงไม่ขึ้นล่ะคุณนาย
เป็นนอดีนะตัวนี้ไอ้ป้อม
จับ
จังสีเอาบ่นี่
นี่นะคะ
ต่ำๆ
จังสีไหม
อวบอัน
จับลงต่ำๆจ้ะเอา
นี่แม่ไอ้ป้อม
นี่ต้นนี้
อยู่เอาอยู่แบบนั้นก็เอา
อันนี้มันยังไม่ยาว
อ๋อยี่นี้แสดงว่ามันก็งอกมาได้หลายครั้งเหรอ
เมียนจ้ะ
ใช่ มันเก็บได้
เก็บได้3
นาน
เดือน4 เดือนแล้วก็พักต้นหนึ่งครั้ง
อันนี้ได้ไหม
พักต้นคือตัดต้นทิ้งให้หมดแล้วให้มัน
อ่ะ อุ้ย ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> จับนิดเดียว
แตกหน่อมา
มาต่อค่ะ
ต้นทิ้งแต่ว่าเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาเอง
จ้าเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาเอง
แต่ลงทุนเยอะเหมือนกัน
อันนี้คุณนายขายโลเท่าไหร่
ตอนนี้
โล80
จ้า
เอาให้ดิฉันสัก 3 โล
กิโลละ 80 บาท
3 โล
กับพริกโลนึงเนาะ
เขาบอกว่า
จ้า
เสร็จแล้วขี่มอไซค์แป้งเอาไปแป้งให้หน่อยเด้อ
อันนี้ปลอดสาร
3 เดือนเราต้องตัดต้นทิ้ง
จ้า
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ใส่ขี้
แล้วไอ้แดงๆคืออะไรคะ
วัว
จ้า
เม็ดมัน
แดง
อันนี้ก็คือเม็ดพันธุ์มัน
อ่ะ
ๆอ๋อ
จ้าอันนี้เม็ดพันธุ์
ชิมได้ไหม
นี่อยู่จังหวัด
กินได้
ชัยภูมินะคะ
ไม่รู้สิว่ามันคือต้นอะไรนะมะเขือเทศ
หน่ออวบมากแต่มันสั้นอยู่อะ
โอ้หวาน
ก็เห็นมีเม็ดแดง
แล้วดิฉันเอาไปส่งเลย
พี่ป้อมตรงย่างน้ำกวนไอ้หนุ่ยด้วยนี่
แล้วเก็บบ่หมด
ย่าง
ไม่มันสั้นมากก็ไม่กล้าเก็บดึงแล้วมันไม่ขึ้นมันขาด
เอาหวานน่ะ
เจ๊ไปไหนอะ
หาต้นที่ เด็ดได้
นี่ อ๋อ
พี่ป้อมย่างมาแถวนี้
นี่ไงนี่ไงต้นนี้เจ๊ ดึงดิ
เจ๊มาดึงต้นนี้ต้นนี้ใหญ่
นี่ไงต้นเนี้ยดึงได้แล้ว
มือเราจากรู้นะ
ตรงนู้นกับต้นตรงนู้น
ต้นใหญ่มาก
นี่เขาบอกว่าเวลาดึงนะคะต้องดึงนี้ ดึง
จ้าดึงแห้งๆเลย แรงๆเลยเออ
<laughs> นี
นี่เจ๊
่
มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้ตอนเจ๊ดึง
แต่งตัวสวยๆมาถ่ายรายการ
จ้าโปรโม
ที่เขาบอก
ทให้แน่เด้อ
นะเขาบอกว่าจับควยจับควย
โยกไปโยกมามันไง
จับโยก ภาษาอีสาน
อย่าเข้าใจผิดนะจ๊ะ
ภาษาอีสาน
นี่ เขาบอกดึงแรง ว้า
โอ้ยต้นใหญ่อยู่นะเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
นี่เราได้ผัดพอผัดแล้ว
นี่
คุณนายสั่งให้กี่แกบาท
ไปสร้าง เอาไปสร้าง
เอาไหนอีกเอาไหนอีกไหนอีก
นี่เราได้พอผัด
นี่
ตรงนั้น
เอากล้วยมาโบมบ่แม่นเขาลากเอาเหมือนเราบ่
เนาะรักยังไง
แมน
เอามันที่มีดอก
เรามาเก็บ
มันคือเป็นหมาก
หน่อไม้ฝรั่งกันนะคะ
มากเอามัน
ปลูกได้หมากแดงปลูกได้
แต่ก็กว่าจะได้กินแบบนี้นี่เธอถ่ายตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย background
แต่พี่ป้อมเอาต้น
เนี่ย จริงๆคุณนายให้เซให้
มันมาปลูกไม่ใช่เหรอ
เอาไหนมาวานแล้วก็เอาต้นมันมา
เนี่ยถ่ายรูปตรงนี้ก็สวย
นี่ได้มาแล้วหน่อไม้ฝรั่งนะคะ วันนี้มาเป็นชาวสวน
อ๋อยาแล้วเจียนตายยังเราเฮ็ดอหย่างอยู่นั่นน่ะ
หนูจะลงขายผลไม้ให้ทุกอย่าง
โอ้